บอกให้ทราบกันส่วนรายการ Miss Country Girl Thailand ปี สอง นั้นจะมีหรือเปล่านะคะก็กำลังพูดคุยกันอยู่ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณนิดอรพันธ์วัชรพลนะคะแล้วก็ครบรอบการก่อตั้งบริษัทโพลิพลัสด้วย สิบเก้า ปีแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้านี้ค่ะก็มีการทำบุญเลี้ยงพระเพลที่บริษัทโดยมีคนในวงการบันเทิงค่ะหลากหลายค่ายไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งซึ่งทางช่องสามคุณประวิตรมาลีนนท์ก็ได้ส่งเค้กไปร่วมยินดีด้วยในการก้าวย่างเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า นี้คุณนิดก็บอกว่าโพลิพลัสพร้อมจะนำเสนอรายการและละครให้แฟนๆได้ชื่นชมเหมือนเดิมโดยจะปรับปรุงให้สนุกมากขึ้น ซึ่งทางช่องสามเนี่ยนะคะก็มีรายการสามแซ่บศึกสิบสองราศีส่วนละครทางช่องสามก็มีเรื่องเสน่หาสัญญาแค้นซึ่งได้เจนี่เทียนโพสุวรรณและโดมปกรณ์ลำเป็นพระนางก็ได้เปิดกล้องเดินหน้าถ่ายทำกันแล้วด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็พี่หน่องเองก็สื่อก็ถามถึงเหมือนกันนะคะ
ครับ
ว่าดาวเกี้ยวเดือนเนี่ยนะซึ่งได้เจนี่แล้วก็อ้ำอธิชาติเนี่ย นำแสดงจะออกอากาศวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้หรือเปล่านะคะก็ปรากฏว่าพี่หน่องบอกว่า ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้แน่นอนไม่ได้เลื่อนออกอากาศนะคะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศนะครับ วันนี้เอาใจวัยรุ่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จ้อครับ